สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงวัดชูจิตธรรมาราม พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ วัดนี้เป็นวัดธรรมยุตนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าวัดนี้เป็นมจรหรือ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ วัดนี้ เป็นวัดธรรมยุต ภายในมีมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย คือเป็นวัดธรรมยุตนะครับ มีพระราชวัชราภรณ์สมพงษ์ทิตะวังโส เปรียญธรรม4ประโยคเป็นเจ้าอาวาสนะครับ จังหวัด พระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดเดียวที่มี พระอารามหลวงมากที่สุดใน ประเทศไทย เว้นกรุงเทพมหานครนะครับ คือมีพระอารามหลวงภายในจังหวัด พระนครศรีอยุธยาถึง16วัดนะครับ เป็นวัด มหานิกาย13วัดเป็นวัดธรรมยุต3วัดนะครับ หาที่อื่นไม่มีแล้วนะครับที่เป็น พระอารามหลวงจังหวัดเดียว16วัดนะครับ วันนี้จะพูดถึงเปรียญธรรม9ประโยคนิดนึงนะครับ พระเปรียญธรรม9ประโยคในประเทศไทยมีทั้งหมด 1,601 รูปนะครับเป็นสามเณรเปรียญธรรม9 232 รูป เป็นแม่ชี บาลีศึกษา9 24 คน เป็นฆราวาสบาลีศึกษา10 คนนะครับ รวมแล้วเปรียญธรรม9ประโยค ทั้งหมด 1,867 นะครับ นี่นะฮะ แม่ชีบาลีศึกษานี่สอบเหมือนกันนะครับสอบเหมือนกันกับพระภิกษุสามเณรข้อสอบอันเดียวกันนะครับสอบพร้อมกัน ฆราวาสก็เหมือนกันนะฮะ ที่สอบบาลีศึกษา9ได้ก็ข้อสอบเดียวกันกับ พระเณรที่สอบได้เปรียญธรรม9ประโยคนะครับ มีทั้งหมดทั่วประเทศตอนนี้ 1,867 นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ